จากหน้าร้านสู่ออนไลน์ ทางรอดและทางเลือกที่ทุกคนต้องทำ สนับสนุนโดยแป้งเมจิกสวัสดีครับวันนี้ศูนย์เมจิกนะฮะจะมา เล่าประสบการณ์เรื่อง เอ่อเราเคยมีหน้าร้านนะฮะ อยู่ที่มอเกษตรนะครับนะฮะ ขายมาสิบห้าปีนะฮะเครื่องสำอางแป้งเมจิกมายาวนานนะครับ นะฮะก็ลูกค้ามากมายเกษตรมีคนประมาณ สี่หมื่น คนนะฮะแล้วก็มีลูกค้าสัญจรอยู่หน้าถนนใหญ่คนมากมาย นะครับมีหอพักนะฮะมีคอนโดทำให้ศูนย์ศูนย์เมจิกที่ขายดีนะครับแล้วลูกค้าจอดหน้าร้านซื้อได้นะฮะ การเวลาผ่านไปนะฮะโควิดระบาดทำให้ ทุกคนนะครับต้องอยู่บ้าน นะครับแล้วก็ออกมาซื้อลำบากดังนั้นนั่นคือปัญหาหน้าร้านผมก็ ย้ายจากหน้าร้านมาออนไลน์ก็คือนะฮะมาขายในทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง ไอ จี นะ YouTube นะครับ Lazada Shopee นะแล้วทาง TikTok ตรงนี้ด้วยนะฮะ นะครับเพื่อ นะฮะเราต้องปรับปรุงตัวเองตลอดเวลานะครับ นะฮะ Lazada ผมก็ขายได้นะฮะต้องขายทุกทางเท่าที่ทำได้แล้วก็รับสมัครตัวแทนอิสระฟรีช่วยเหลือคนที่ตกงานว่างงานต้องการรายได้เสริมนะครับ นะฮะแล้วก็มีร้านส่งร้านปลีกทำทุกทางนะฮะตอนนี้ยุคนี้จะทำทางเดียวไม่ได้นะครับนะฮะผมมาย้ายอยู่ออนไลน์ก็ดีฮะก็ได้พักผ่อนนะฮะหน้าร้านก็ไม่เสียค่าเช่านะครับเราต้องขยับปรับปรุงแก้ไขตัวเราเองตลอดเวลานะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ นะฮะแป้งเมจิกตัวนี้นะฮะขายดีนะครับ อันนี้เหมาะกับพริตตี้นางแบบดาราพิธีกรนะครับ นะฮะส่วนตลับ น้ำเงินนี้ก็เป็นรุ่นอมตะนะครับซึ่ง รุ่นนี้เราขายมาก่อน ยี่สิบ ปีนะฮะ นะครับก็เหมาะกับสาวออฟฟิศหรือว่าสาวที่รายได้ปานกลางนะครับส่วนรุ่นนี้ตลับเล็กนะฮะพกพาตัวนี้เขาเรียกมินิพกพานะฮะเป็นรุ่นแรกในประเทศไทยที่ออกมาก่อนเมื่อ ยี่สิบ ปีนะฮะเพราะว่าเป็นตัวทดลองลูกค้าพอลูกค้าติดใจก็จะซื้อตลับใหญ่นะฮะ มากกว่าสามเท่านะครับแล้วก็ไปตลับ มาตรฐานเลยนะตัวนี้ขายดีมากนะครับนะฮะทุกคนที่ตอนนี้อยู่ที่ออฟไลน์นะฮะต้องมาศึกษาออนไลน์ให้มากที่สุดนะฮะ ศึกษาไปเรื่อยๆฟรีใน Google นะฮะหรือไม่รู้ถามผมได้ทักมาได้ที่ TikTok ตรงนี้ผมจะแนะนำนะครับ นะฮะแล้วก็ท่านที่สนใจที่อยากจะมีรายได้เสริม เพิ่มนะครับหรือว่าตกงานว่างงานศูนย์เมจิก <coughs> ของผมก็จะพยายาม ช่วยเหลือทุกท่านนะให้อยู่รอดตลอดไปทุกคนนะให้คนไทยนั้นมีอยู่มีดีกินดีอยู่ดีทุกคนนะครับท่านที่สนใจทักมาได้นะฮะไม่ต้องเกรงใจนะฮะนี่คือเจ้าของตัวจริงเสียงจริงนะฮะทำมา ยี่สิบ ปีนะครับ นะฮะแล้วจะช่วยเหลือทุกคนนะครับหวังว่าจะเจอนานคลิปหน้านะฮะสวัสดี